สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับ จากเว็บไซต์ itithai.com นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ password ให้กับ WinRAR หรือ WinZip เวลาเรา zip ไฟล์ส่งให้เพื่อน เราสามารถใส่ password ในการ extract ไฟล์ได้ ในกรณีสมมติไฟล์นั้นเป็นไฟล์สำคัญนะครับ สมมุติผมต้องการส่งให้นาย A นะครับ ผมก็ต้องใส่ password ไฟล์ที่ผมทำการบีบอัดไปนะครับ หลังจากนั้นนาย A เมื่อได้รับไฟล์ผมไปนะครับ เขาจะต้องมี password ของการ extract ไฟล์แล้วก็ไฟล์ตัวที่ผมส่งให้เขานะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนที่จะทำการใส่ password ให้กับเจ้า WinRAR หรือว่า WinZip เนี่ยครับ ต้องมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกัน สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนที่จะมีการใส่ password ให้กับไฟล์ zip นะครับ ก็คือมีโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip นะครับอันที่2คือไฟล์เอกสารที่เราต้องการใส่ password นะครับ เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้เป็นวิธีการใส่ password นะครับ ผมได้เขียนเป็นเนื้อหาไว้ให้แล้วในเว็บไซต์ itithai.com นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาอัดวิดีโอเพิ่มเติมให้ดูนะครับ ก็สมมุติผมต้องการใส่ password ไฟล์ให้กับไฟล์ที่ชื่อว่า iPad User Guide นะครับ ก็คลิกขวาไปที่ไฟล์นะครับ หลังจากนั้นเลือก add to archive นะครับ จากนั้นในหัวข้อที่เป็น general จะมีคำว่า set password ให้เรากดที่ set password จากนั้นให้เราใส่ password ในการ encryption file user iPad นี้นะครับ ก็คือสมมติผมใส่เป็น iti Thai นะครับ จากนั้นก็เลือก show เราสามารถดู password ได้ว่าเราใส่อะไรไปนะครับ ใส่ password อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องใส่ให้ตรงกันนะครับ ระหว่าง password บนกับ password ล่าง จากนั้นก็ติ๊ก show password นะครับ แล้วก็ encrypt file จากนั้นก็กดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้ไฟล์ user guide นะครับ มาไฟล์หนึ่งนะครับ ซึ่งในนี้เวลา extract ไฟล์เนี่ยครับ มันต้องการใส่ password นะครับ ผมจะลองจำลองว่าผมเป็นฝั่งปลายทางนะครับ ผมก็แค่สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ชื่อโฟลเดอร์ test หลังจากนั้นผมก็ก๊อปไฟล์ที่ติด password ไปด้วยนะครับ วิธีการ extract ไฟล์ของสำหรับปลายทางในกรณีมี password นะครับ ก็แค่คลิกขวาไฟล์แล้วก็ extract here จากนั้นก็ให้กรอก password ที่ฝั่งต้นทางเป็นคนเซตมานะครับ ผมก็ใส่เป็น itithai.com iti Thai นะครับจากนั้นก็กดโอเค เห็นไหมครับ มันก็สามารถแตกไฟล์ได้ละ ถ้าใส่ password ผิด มันจะไม่สามารถแตกไฟล์ได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบวิธีการใส่ password ให้กับเจ้า WinRAR แล้วก็ WinZip เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ